ทุกคนครับมันจะมีกับดักหนึ่งอย่างที่มือใหม่เวลาเข้ามาขายของแต่รู้สึกว่านี่แหละเป็นท่าไม้ตายของฉันแต่ปรากฏว่าทำแล้วไม่ work นั่นก็คือการจัดโปรโมชั่นเองหลายๆคนติดกับดักนี้ว่าเวลาถ้าเราอยากจะปิดการขายลูกค้าเนี่ยเราบอกโปรโมชั่นไปเลยนะครับผมยังไงก็ต้องมีโปรมีโปรฉันถึงจะขายได้ไม่มีโปรฉันขายไม่ได้นะจะบอกว่าจริงๆแล้วผลลัพธ์บางทีก็เป็นอย่างที่คุณเห็นก็คือว่ามันขายไม่ออกอยู่ดีนะฮะเรามาแก้ mindset กันว่าทำไมเราไม่ควรเอะอะก็จัดโปรโมชั่นอย่างเดียวฮะข้อหนึ่งเลยนะครับโปรโมชั่นไม่ใช่ product ครับโปรมีหน้าที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกเกิดความคุ้มค่า แต่ประโยชน์ของ product ต่างหากนะครับที่จะกระตุ้นความต้องการของลูกค้าครับข้อ 2 หลายๆครั้งเนี่ยลูกค้าเพิ่งเริ่มสนใจเพิ่งเห็นสินค้าของคุณ แต่ยังไม่มีความมั่นใจในการซื้อสินค้าฮะต่อให้เรารีบจัดโปรโมชั่นไปก็เท่านั้นเพราะความต้องการของลูกค้าถ้ายังไม่มากพอนะครับคุณจัดโปรโมชั่นไปเท่าไหร่ก็ปิดการขายลงได้ยากครับข้อ 3 คุณต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเนี่ยนะครับมี stage cold warm hot ของเขาตอนนี้ลูกค้าของคุณเป็น hot customer หรือยังพร้อมที่จะจ่ายตังค์หรือยังซึ่งถ้ามีโปรโมชั่นมาณตอนนี้นะครับจะทำให้ปิดการขายได้ง่ายจริง แต่ถ้ายังไม่ใช่ไปบิวลูกค้าให้ต้องการสินค้าคุณมากพอ ไปบิวลูกค้าให้เชื่อมั่นสินค้าคุณมากพอ อยากขายดีเริ่ม present ที่จุดขายจุดที่เด่นที่สุดของสินค้ายั่วอยากให้กิน ป้ายยาอยากให้ลอง แล้วค่อยปิดจบให้ได้ยอดขายที่ใหญ่ขึ้นด้วยโปรโมชั่นครับ